ในตอนนี้ เรากำลัง ขับรถมุ่งไปสู่ ถ้ำธารลอดใหญ่นะครับเพื่อเพื่อเป็นสถานที่เราจะได้ไป เยี่ยมชม เพราะว่า ถ้ำธารลอดใหญ่นั้นเป็นสถานที่ อยู่บนช่วงบนของเขาแล้วก็จะ มีน้ำตกเราเดินทางลงไป เพื่อจะให้ไปสู่ถ้ำธารลอดน้อยนั่นเอง ระยะทางจากปากทาง จากทางใหญ่ที่เป็นทางของเส้นทางของ เขตอำเภอศรีสวัสดิ์ศรีสวัสดิ์นะครับเพราะว่าเป็นป่าใหญ่ เป็นชุมชนกะเหรี่ยงยุ่งใหญ่ บ้านใหญ่บ้านเก่าแก่ เพราะว่ามีบ้านของกะเหรี่ยงอยู่แล้วเข้าไปข้างในก็มี ถ้ำเขาว่าถ้ำ ธารลอดใหญ่มันเป็นเสาเป็นถ้ำโพรงสูงกว้างใหญ่บินทะลุโค้งก็เห็นเมื่อประเทศจีนไหมที่ว่าเป็นที่เขาไปเที่ยวถ่ายรูปมา ถ้ำเป็นมังกรลอดอย่างเงี้ยความจริงถ้ำประเทศไทยแล้วก็มีถ้ำธารลอดเนี่ยมันจะมีน้ำอยู่ข้างล่าง เออบนเป็นถ้ำโค้งสูงปล่องทะลุ มองทะลุกันเป็นฟาก กว้างใหญ่ข้างล่างก็เป็นที่อยู่ได้สบาย
เขาบอกไปไกลมากแป๊บเดียว
อยู่สบายเพราะว่า
ไปครึ่งยังไม่ถึงเลย
เขาว่าเอเขาว่ามีตำนานเก่าเขาว่ามีภาพวาดเก่าๆที่เขาไว้ไหมแล้วมีชุมชนของคนโบราณคนยุคหิน มีภาพผนังของถ้ำ มี มีไอ้นั่นไอ้ รูปวาดเหมือนภาพเหมือนเกล็ดพญานาค แปะอยู่ที่ถ้ำก็เลยเป็นที่คนลือหาว่านี่เป็นคนโบราณมีเจอเครื่องของโบราณขวานหินของมนุษย์ยุคหินยุคป่ายุคถ้ำโบราณและและวาดภาพ ปิดฝาทำเป็น เหมือนว่า คือว่าคราบคราบของสัตว์ใหญ่ที่ว่าเราเห็นคราบเกล็ดงูเกล็ดพญานาคติดผนังถ้ำเดี๋ยวเราจะต้องพาท่านไปดูเยี่ยมชม เป็นสถานที่จะได้แนะนำให้เราได้มาเที่ยว มาพักผ่อน ถ้าเรามาแบบธรรมดาแบบว่า เที่ยวธรรมดาก็อยู่ข้างล่างเลยมาถึงข้างบนที่เราลงล่างไม่ได้เพราะมันอันตราย มันต้องลงตามน้ำตกลำห้วยลงไป ถ้าเรามาศูนย์ข้างล่างคือศูนย์ของถ้ำธารลอดล่างเป็นสถานที่ชอบมาถ่ายหนังถ่ายละคร เข้าฉากนิดจะหน่อยทำธารลอดน้อยจะได้แนะนำสิ่งต่างๆให้ดู เราก็ไม่ได้มา ผมไม่ได้มานานกันนะแต่ทำเคยมาเที่ยว ก่อนจะไปก็มีวัด สำหรับป่าอยู่ข้างในเหมือนกัน แล้วเราก็จะได้เป็นชมไปนะครับ ตอนนี้เราก็มา ถึงจุด เขาเรียกว่าเป็นป่า พักจอดรถแล้วเราก็จะเดินเข้ามา เดินเข้ามาในเที่ยวป่า มองเห็นธรรมชาติแล้วมันสวยงามครับเนี่ย โอ้ยเหมาะแท้ๆป่าธรรมชาติที่เราเราไปโหยหาดูป้ายก่อนมีอะไรมั่ง น้ำตกถ้ำธารลอดในถ้ำธารลอดใหญ่ถ้ำไตรตึงชั้นที่สามถ้ำไตรตึงชั้นที่สอง แล้วถ้ำไตรตึงชั้นที่หนึ่งธารลอดน้อยที่ทำการอุทยาน โอ้โห เดินทางไป เพราะว่าเดินทางมันสองกิโลครึ่งจากป้ายเนี่ย เป็นธรรมชาติที่เรามีต้นไม้ล้มใหญ่นะ พอแล้วเราก็ได้ เดินทางไปสู่ข้างล่างได้เห็นป่าไม้เห็นต้นไม้แล้วก็ชุ่มชื่นนะครับ อยู่ใน ในเมืองก็ไม่ได้เห็นธรรมชาติดูที่ประเทศไทยแล้วมันทั้งเห็นแล้วมันชื่นใจว่าประเทศของเราเนี่ยยังมีภูมิทัศน์ภูมิประเทศอันสวยงาม ที่ มีอยู่อวดชาวโลกได้ นี่เป็นป่าต้นน้ำอ่ะป่าต้นน้ำของข้างบน มีต้นน้ำลำธารที่จะไหลลงมาสู่ถ้ำธารลอดใหญ่ที่เขื่อนที่ต้นธารถ้ำธารลอดใหญ่เนี่ย นี่แหละมันสูงมากสูงถ้าเรามองจากข้างนอกก็มีเห็นน้ำตกสูงยาว ผมไม่ได้พาขึ้นมาครับ แล้วเราก็ ก็มาถึงถึงต้นน้ำเลย ที่เรามาตั้งต้นต้นน้ำเลยข้างบนสุด ของถ้ำธารลอดใหญ่ ซึ่งเราจะได้ พากันมาชมธรรมชาติ ธรรมชาติสวยงาม เราพามาชมธรรมชาติสวยงาม นี่ฮะเห็นต้นไม้ปาล์ม เต่าลังต้นตาต้นตาวเนี่ย เป็นป่าถ้ามีป่าเนี่ยไปป่ามันชุ่มชื้นเป็นป่าเป็นต้นน้ำ ทำให้ มองความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติของประเทศไทยเรา มองให้บรรยากาศรอบๆมันก็ชื่นใจนะครับเนี่ย เป็นสถานที่ที่ว่า หาได้ไม่ ไม่ยากและไม่ง่ายในประเทศไทยเรา ยังมีอยู่เยอะยังมีอยู่มากมาย ถ้าเราไม่มีโอกาสมา ก็ ไม่พลาดโอกาสที่ได้ชมความงามของธรรมชาตินั่นเอง เสียโอกาสอยู่แต่ บ้านอยู่แต่ที่ทำงานเหน็ดเหนื่อย ธรรมชาติอันนี้มันเป็นร่องรอยของการเดินของเดิน ดูสะอาดสะอ้านเลยนะครับเนี่ยมองดูป่าต้นตาล ต้นรังสวยงาม โอ้ มันดูดีดูดี ชอบใจจริงๆ มันเหมาะโอ้โห หนทางโลกลื่นเนี่ยเพราะวันนี้บริเวณของวัดวัดป่า วัดป่าของไอ้ที่ พระอยู่ไหนก็ทำให้ป่าไม้สมบูรณ์นะครับพระไม่ได้ไปทำลายป่าไม้ พระคุณเจ้าท่านพระคุณเจ้าท่านก็ว่าอาจารย์ต่างๆที่เจอที่นั่นนะ วัดไหนอยู่ไหนมีแต่ป่าไม้สมบูรณ์ ที่รกร้างที่ทุกวันพอไปตั้งวัดที่สำนักของ ป่าไม้ก็ฟื้นมานี่เป็นไปอยู่ที่ต้นน้ำของ เลยก็ทำให้ป่าตรงนี้ มีแต่ต้นไม้ร่มรื่น ถ้าปล่อยให้เป็นธรรมชาติป่านี้คงจะไม่เหลือนะ ก็ทำลายไปคือที่ภาพที่เราเคยมองนะ มองเดินมาเรื่อยๆอืมนี่ นี่สะพานเลย เป็น รั้วสะพานเก่ามันรู้เนี่ยล้มมาครับ อืม มองสวยงามเขา ต้นไม้สูงใหญ่โอ้ย แม่มันอุดมสมบูรณ์มองบ่งบอกถึงว่าป่านี้เป็นป่าสมบูรณ์ เป็นป่าที่ ดิบไปป่าดิบชื้นเขาเรียกป่าดิบชื้นสภาพป่าแบบนี้ อือหือเหมาะเหมาะเหมาะ ต้นตาว มองดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับว่า สวยงามขนาดไหน อุ่นแค่มาได้เห็นบรรยากาศความชุ่มชื้นเพราะว่าธรรมชาติ มันรักษาตัวมันเองได้เมื่อต้นไม้โต ข้างล่างก็ไม่มีต้นหญ้ารบกวนมองดูโล่งทะลุปูโปร่งไปถึงกันได้ไหม เพราะว่าต้นไม้มันสิ่งบางอย่างมันจะพึ่งพาอาศัยกัน ต้นไม้คุมดิน ให้วัชพืชที่มาก่อกวนไม่ได้มารบกวน ถ้าโตขึ้นโตขึ้นต้นไม้ข้างล่าง ต้นเล็กต้นน้อยก็ต่อสู้กันเพื่อแย่งแดดแหละครับแย่งออกซิเจน มาชีวิตข้างนอกอะ ต่อสู้กันเพื่อแย่งทำมาหากิน เห็นค่ากันไป ความอยู่รอดนั่นเอง ตอนนี้ ต้นตาวต้นน้ำ ข้างล่างคงจะเป็นพลานหินต้องเป็นน้ำชุ่มถึงต้นไม้อย่างนี้ขึ้นได้ ขึ้นแล้วมันบดบังรากเยอะคนอื่นก็ไม่กล้ามาสู้แย่งกันเองนี่ครับ ต้นนี้มันมีรากคอยคุมยึดหนึ่ง ต้นไม้ที่มันมีมีรากไม่พอสู้ไม่ได้ก็ต้องตายตายไป แล้วว่า คนแข็งแรง ต้อง อยู่ถึงจะอยู่ได้ความแข็งแรงอดทนต้องอยู่ได้ครับกัน อือหือมองในบรรยากาศ เขียวสดชื่นอุ่มชื่นใจ มองบรรยากาศรอบๆแล้วมัน อืม โอ้โหเอานะเยอะ เยอะ เยอะ โอ้ยยอดก็มองเนิน อืมมันมองดูได้บรรยากาศก้อนหิน ธรรมชาติที่ไม่ต้องตกแต่งเพราะมันตกแต่งเองมาในตัวนะรากไม้ ก้อนหิน เราไม่ต้องไปตกแต่งเหมือนกับในสวนกาแฟนะกาแฟดูเดี๋ยวคนคนเรามันโหยหาธรรมชาติอ่ะ เราเป็นจะเป็นต้องเอาธรรมชาติตกแต่งให้มันขึ้นมาใกล้ตัว ก็ยังดีผมก็ยังไปนั่งบ่อยครับเห็นเนี่ยมันหัดอดไปนั่งอดที่จะไปนั่งดู ต้นไม้ก้อนหินใบเฟิร์นที่เขาตกแต่งกันทำสวนกาแฟ ตอนนี้มาไม่ต้องเลย มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมชาติตัดแต่งขอนไม้ต้นสวยโอ้ โอ้โนน เจอแล้วไฮไรถ้ำธารลอดใหญ่กองไกลๆ มันไม่ใช่ถ้ำหรอก <laughs> มันเป็น <coughs> หินเป็นโพรงเป็นทะลุอะ ทะลุอะ เหมือนกับ ประเทศจีนเดี๋ยวจะจะดู ถ่ายมุมกว้างให้ดู สวยงาม เอาไว้เป็นถ้ำแต่มันมืดอย่างนี้ไม่ใช่ถ้ำเป็น เป็น บอกไม่ถูกจะเรียกชื่ออะไรเดียวเดี๋ยวเนี่ยมองโพรงไหมทะลุ ทะลุไปถึงกันข้างล่างมองเห็นทะลุของฝั่ง ข้างล่างก็มีน้ำเขาเรียกว่าธารมาลอดถ้ำธารลอดใหญ่นี่ มันก็ถ้ำก็ไม่ถ้ำมันถ้ำนั่นเป็นถ้ำเป็นรูเนาะ มีถ้ำข้างๆรูเล็กอาจจะเป็นถ้ำอ๋อไม่เกี่ยวกัน มองดูโพรงผนังถ้ำ มันช่างดีเหมาะงาม ดีงามตามท้องธรรมชาติท้องเรื่อง นี่มันมาเจอ เห็นน้ำเห็นบ้านเป็นราวบันไดเลาะไอหินเข้าไป ก็เห็นพระไกลๆครับ พระทำอะไรนะ มองไกลๆมองเห็นป่ะครับไม่เห็น ไม่มอง เดินตามลำเลียงเลยก็ไประวังครับเดินต้องระวังหน่อย พอทำราวจับ จับราวครับราวราวไม่ใช่ราวนะราวปูนเนี่ยจับราวกันดูเนี่ยมันจับข่อยเด้ข่อยสู้ตายเด้ โอ้โหผนังถ้ำ เออเออ ดอกจริงด้วยมัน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 เขาบอกว่ามันเป็นเพิงโคโค้งทะลุของประเทศจีนไว้ที่ว่ามีภาพนะ ดูเขาเนี่ย ลงมาเห็นทางธรรมชาติลำธารห้วยป่า สะพานมีสะพานข้ามมาเรียบร้อยสวยงาม มองดูดี สวยงามเนี่ยครับ เราก็ต้อง ว่าอู้ นี่ดูโพรงผาก่อนก่อน เออ เป็นโพรงทะลุครับนะมอง มองเขาครับนะมองเข้ามา มองสวยงามปื๊ด อายธรรมชาติแท้ๆสวยงามสวยงามเนี่ยราชทะลุเห็นว่าขโมยไหมเป็นช่องเป็นโป่งทะลุของฟากมาเป็นโค้งกระโดงอะนะสวยงามก็เห็นพระพระไกลๆทำทำว่าคุณเจ้าทำอะไรไม่รู้ ไปเที่ยวมั้งอยู่พระอยู่วัดนี้มั้งโอ้ แหมห้วยลำธาร อืม สภาพสวยสภาพสวยงามครับสวยงาม โอ้โห มองธรรมชาติแล้ว อืมมาครับบอกแล้วบอกแล้วไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังผ่านที่อ่ะให้เราเดินลงไปข้างหน้าก่อน ไม่ผิดหวัง สมหวัง สมหวังนะครับ โอ้นี่อะไรนี่ รังผึ้งอะไรของใครเนี่ยครับเนี่ย โอ้ผึ้ง ทิ้งไว้มั้งเดี๋ยวเรามาดู ผนังถ้ำที่มีที่แล้วรอยเกล็ดอะไรรอยไฟว่าภาพผนังถ้ำนี้ด้วยครับ อืม มัน เห็นเป็นน้ำย้อยน้ำตกน้ำตกมันทะลุ ตัวนี้เป็นโพรงมาเลยไหมอันนี้เป็นโพรงมาเลยครับ เป็นโพรงที่ว่า ทะลุไปมองเห็นสองฟากผมอ่านก่อน ภาพเขียนพญานาคตามความเชื่อของชาวกะเหรี่ยงนะ ก็รอยเกล็ดเนี่ยสมัยโบราณเขาบอกมีคนมีเป็นที่อยู่ ของไอ้พญานาคเลยวาดภาพเนี่ย เขามีรอยรอยเกล็ดแล้วว่าเลยวาดภาพไว้ผนังถ้ำให้เป็นที่ยังไง เราให้มองเห็นเขานะเห็นไหมครับ อันนั้น นี่แหละภาพที่ว่า เหมือนสถานว่าเป็นรอยเกล็ดพญานาคที่โยมพวกชาวบ้านเขาวาดไปเป็นที่ว่าที่เคยเป็นที่อาศัยของพญานาคเองเนี่ยความเชื่อคนไทยเนาะ <laughs> มีพญานาคเรื่องสิ่งลี้ลับอยู่ตลอดเวลาเออสิ่งแปลกผนังถ้ำภาพจิตรกรรมผนังถ้ำนะเป็นภาพเกล็ดเกล็ดพญานาคเอง เราก็เดินทาง ยอยอโอ้มาแล้วครับเออ อืม โอ้มาขึ้นแล้ว อืมโอ้ สวยงามจริงๆเลยเนาะ ขอบคุณแม่คุณเอ๋ย โอ้ขึ้นเนินหน่อยครับ อืมโอ้นี่นะเป็นโพรงเป็นลานเป็นลาน เป็นที่อยู่ กว้างได้เลยครับล่ม นะ บันไดขึ้นไปสวย โอ้เป็นที่ราบข้างบนเนี่ย อืม <laughs> โอ้มันทะลุโพรงโซง เป็นซุ้มนะ ซุ้มเออเป็นซุ้มหินดีกว่าเนาะซุ้มประตูเนี่ยทะลุเนี่ยเออเรียกแบบนี้ใช่ไหม ซุ้มใหญ่ถ้ำใหญ่เอง อืมมองดูครับ เออ สวยงามจริงๆเลยโอ้โห โอ้โห มองดูรอบก่อน รอบๆก่อน อืม เอาละ เอาเดี๋ยวเราเดินไปดู ไหว้พระหน่อยก็ได้ มองดูที่ราบนี่เรื่องนี้มันที่ราบกว้างใหญ่เป็นพื้นที่เขาจัดไป ที่พักของนักท่องเที่ยวมันจะพักได้สบายครับ อืมมองดูสวยงามเขาเนี่ย เออสรุปที่เขาคงจะตั้งไว้นะครับนะ เราก็เลยมาเดี๋ยวไปดูป้ายหน่อย ป้ายหน่อย ถ้ำธารลอดใหญ่ ของเป็นแก่งธรรมชาติเกิดจากการเซาะของหินเนาะการเซาะหินเขาเรียกว่าทางนี้ เป็นพบพบเป็นมีเครื่องเผาเครื่อง ของโบราณโคที่ขุดของโบราณของคนป่ามีไปก่อนครับคงจะเป็นพวกขวานหินที่ผมไม่เคยเจอถ้ำต่างๆด้วย อ่า เจอยุคหินยุคถ้ำนั่นเองยุคโบราณนะ ถ้ำพันหลอดนี่เรียกว่า เป็นที่อยู่ของอารยธรรมเก่าโบราณยุคหินยุคป่ายุคถ้ำเลยครับ อืม แม่ เป็นที่อยู่อาศัยได้เลยเนี่ยนะทะลุข้างล่างทะลุมีปล่องทะลุข้างบนด้วย โอ้นอนอ ใครจะมาเห็นอย่างเรามั่งนอ ธรรมชาติมันสดชื่นที่แท้อ่ะเดี๋ยวเราไปไหว้พระก่อนดีกว่ามั้ง อ่าสวัสดีครับเราไหว้พระก่อนไหว้พระก่อน หนึ่ง สอง กับสามโอ้ครับ โอ้ครับ โอ้ครับโอ้ธรรมะธรรมะสวยงาม โอ้ยพระโอ้เมื่อกี้ผมได้คุยกับอาจารย์ ท่านเป็นพระมาจาก อินโดนีเซียเอออินโดนีเซียมีพระเลยนะบวชนะพระมาเนี่ย พูดภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องเลยผมก็ ไม่กล้าถ่ายท่านนะ เขาคุยกันสนานหน่อยครับมาจากไหนอินโดนีเซียเลยไม่ได้คุยเลย ภาษาอังกฤษแล้วก็แย่ด้วยเออจะสูตรคุยสนทนาหน่อยท่านรู้เหรอครับท่านบอกว่า I come from Indonesia เอ้าเอาเราก็เออครับครับ I welcome เอ I'm glad to meet you มั่วหมดมั่วตัวไปหมดเลย นะไม่เป็นไรครับถือว่า ท่านก็มาทักทายเนาะ เราพ้นพูดไทยไม่ค่อยได้อะเราก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะจบเทกันเลย ไม่ต้องละ ไม่ต้องได้คุยกันละ ทักทายกันเดี๋ยวต้องมาตรการท่านในศึกษาคุยถามที่อยู่เสือสรุปคุยกันไม่ได้เลยอ่ะลงล่างดีกว่าครับ ตอนนี้เราจะเดินทางลงสู่ ไอ้ ถ้ำ ไตรตึง ชั้นสามเราไปตามถ้ำไตรตึงว่าเออใจตึงน้ำตกไตรตึงข้างล่างที่เราดูป้ายไปแล้ว เอาอีกชั้นหน่อยครับต้องเดินต้องระวัง อืมเฮ้ยต้องระวังหน่อยกาวให้จับนั่งกลัว ราวเล็ก ตรงนี้มันคงนักท่องเที่ยวมันน้อยแล้วก็ แต่ฟวงฟงช่วงมีฝนด้วยช่วงโควิดมันทำให้ดูเงียบเหงา ทีนี้ผมมาก็ทุกวันบ่ายเลยนะครับที่ว่าลงมาเนี่ย ก็ราวสะพานลงไปเรื่อย อืม อุ้ย โอ้โหเหมาะจริงๆ โอ้โห แม่ ธรรมชาติมันสดชื่นเลาะไหลพักน้ำตกน้ำตกไป มองข้างล่างนะโอ้โหบนมีโพรงด้วย โพรงผนังถ้ำที่ว่าโพรงถ้ำทะลุ แม่มันจะมีขึ้นไปอยู่ไม่ได้เนาะ มีงูเว้ย งูอยู่เปล่าไปลงแล้วไปแล้วโอ้ยสดชื่น ต้นไม้ต้นกล้วยต้นเฟิร์นต้นมะพร้าว อื้อหือ ดูโพรงถ้ำน้อย แม่ใช้ได้ใช้ได้ให้มาเที่ยวมาก็ไปนั่งพักดีก็สดชื่นแล้วดูโพรงผนังถ้ำโอ้ไม่มีงูโผล่แล้วมั้งหัวพญานาคเนาะ ลงลงต่อครับ ลงไปลงไปลุยเข้าไป ไอ้ยา ชันต้องระวังครับที่มันก็อันตรายหน่อย น้ำ ตามทานไหลไปเรื่อยเราเลาะลงตามทางด้วยนะครับเราต้องเลาะลงไล่ตามทางไปเรื่อย เพราะว่า ทานลอดยังไงเพราะว่าทานน้ำตก มองเห็นหลังถ้ำก่อนมองร้อนไป หินยอกหินย้อย ได้บรรยากาศสวยงามนะ มาเที่ยวได้เลยครับเพราะว่าไม่ไกลหรอก ทำให้เรา รถอะไรรถมาจอดตรงนี้นะถ้าคนที่มีกำลังแข็งแรงจอดตรงที่ วัดในวัดสุดท้ายแล้วก็ เดินลงมา ทางลุกเดินลงมาทางก็มีทางให้เดินเดินลงตามลำห้วย มาเรื่อยๆแบบซ้ำตลอดเส้นทางเลย นี่ว่า คราวนี้ผมก็เลยคิดว่า ไหนๆมาแล้วก็เดินข้างบนเลยให้เขาไปรอรถไปรอข้างล่าง มันจับไปรอข้างล่างแล้วผมก็เลย ลุยคนเดียว ไม่มีใครมาด้วยให้คนขับรถไปรอข้างล่าง <laughs> นั่นแหละเอา ดูธรรมชาติสักก้อนรากไม้สวยงาม สวยงามอร่ามแท้จริงเนอะ มันงามปะล่ำปะเลือ งามใบงามเงาโอ้โหนี่ธรรมชาติสวยงาม โอ้โห บอกแล้ว ถ้ำธารลอดใหญ่เป็นสิ่งที่ คนรู้จักมานานเป็นที่ชื่อเสียงได้ไปถ่ายหนังถ่ายละคร จากจากวงมาเยอะนะ เดี๋ยวบางช่วงที่ปากถ้ำข้างล่างครับเราจะมองนี่ มองดูบรรยากาศบรรยากาศไปก่อน มีทำ มีทำสะพานเดินลองเดินเนาะดูดูโอ้โหดูสภาพนะ เสียวจริงๆมีปูมั่ง เพราะว่าฝนตกแต่ละปีคงจะซ่อมแซมอยู่ เออตอนนี้ก็ เดินทางมาช่วงสักพักก่อนแล้ว ก็ขอพักเพียงแค่นี้ก่อนถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจ กด subscribe ให้เป็นกำลังใจเพื่อจะทำคลิปต่อไปให้แก่ท่านผู้ชมทั้งหลายที่ทางฟังได้นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ